วันนี้เรามาอยู่ใน map fisch อีกเช่นเดิมนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำอะไรรู้ไหม วันนี้ผมจะมาทำการเก็บเวลจาก สอง สี่ สาม ไปถึง ห้าร้อย เวลนะครับ เพื่อเอาเบ็ด No Light นะครับ ผมอยากจะได้มันมานานแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ทำสักทีนะ เบ็ดที่ผมใช้การเก็บเวลนี่ก็คือ Rod of the Depth นะครับทุกคน แล้วก็ Enchant เป็น Clever นะ เพราะว่า Clever เนี่ยเพิ่มอะไรนะ อี เอ็กซ์ พี ให้เรา สองจุดสองห้า เท่าเลยนะ นี่ ในส่วนของตัวเหยื่อล่อนะครับ ผมก็จะใช้เป็น Rapid Catcher นะครับทุกคน อันนี้ช่วยลดเวลาปลากินเหยื่อ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันเพราะว่ามันลดความยืดหยุ่นไป สิบห้า นะครับทุกคน นี่ แต่สำหรับผมแล้วก็ชิวๆนะ นี่ดึงไป อี พี แรกก็จะเริ่มด้วยการตกที่เกาะ Ancient หรือว่าเกาะโบราณเลยนะครับทุกคน นี่ครับ มีเพื่อนมาตกด้วยนะ มีหรือไม่มีดีครับเนี่ยเพื่อน พีทฟิตมาเลยครับผม ผมเพิ่งตกไปกี่ตัวเองทุกคน ไม่กี่ตัวเองนะ ขอปลากันแล้ว ไม่มีอะไรจะให้แล้วอะตอนนี้ โอ้โห โอ้โห ทุกคนเพื่อนใจดีมากให้ mullet เรานะครับ ปลานี่ตัวน้อยนิดเดียวนะครับ ส่วนเราก็รับไว้ด้วยความเต็มใจนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นใช้เหยื่อเป็น seaweed นะครับ หรือว่าสาหร่ายนะครับ เพราะว่าเพิ่มอะไรนะ ลดเวลาการกินเหยื่อแล้วก็เพิ่ม resilience นะ หรือว่าความยืดหยุ่นนั่นเอง ก็ตกปลาง่ายขึ้นนะครับ ไปครับ ตกยาวๆไป ตกกับเพื่อนสองคน หรือว่าใครอยากตกกับผมก็ add มาได้นะครับทุกคน ถ้าเจอก็มาตกด้วยกันได้นะครับผม ไป เมื่อกี้เพื่อนตกได้ปลาหมึกนะครับ แล้วตอนนี้ก็เหมือนจะให้ผมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นั่น ให้ปลาหมึกผมมาด้วยครับทุกคน โอ้โห ปลาหมึกนี่มันแพงนะเพื่อน ให้มาทำไมเนี่ย นี่ครับ ผมก็รับด้วยความเต็มใจนะทุกคน <laughs> ใครให้อะไรมาเราก็ต้องรับนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ผมได้ปลาหมึกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้นี่เขาดีกว่านะ ผมน่าจะมีเยอะอยู่นะเนี่ย ไอตัวนี้ นี่ ตัวนี้ไปเลยครับทุกคน นี่ครับ เอาไปเลยครับเพื่อน นี่ครับ เพื่อนน่าจะดีใจนะทุกคน เดี๋ยวดู react เพื่อน โอ้โห เพื่อนโดดไปจิงโจ้เลยครับ อันนี้คือดีใจหรืออะไรครับเนี่ย โอ้โห เป็นไง ทุกคน ได้เมกาโลดอนไปหนึ่งตัวนะครับ ก็ชิวๆเลยนะ เมื่อกี้ผมก็คุยกับเพื่อนว่าทำไมเพื่อนไม่ตกเมกาโลดอนใช่ไหม เพื่อนบอกตกไม่ได้นะครับ นี่ผมก็เลยให้เพื่อนไปเลยหนึ่งตัวนะทุกคน ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะครับ หรือว่าถ้าเจอผมก็ขอได้นะ แต่ผมถ้ามีผมก็ให้ ถ้าไม่มีก็ไม่ให้นะ แถมเพื่อนยังใจดีนะครับ ให้โมซาโซรัสผมมาด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับทุกคน นี่ผมก็รับด้วยความเต็มใจนะครับ เพื่อนบอกว่าเหมือนจะประมาณว่าเมกาโลดอนมันมากไปนะครับ ผมก็เลยแบบเอาเลยรับด้วยความเต็มใจนะครับกับโมซาโซรัสนะ ทีนี้เพื่อนก็ให้ผมไม่หยุดเลยนะครับ ให้ตัวอะไรมาบ้างเนี่ยไฮนาเรีย แล้วก็สัตว์เป็นสัตว์เกาะใหม่มาหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้ เออผมก็รับด้วยไปหมดนะครับ ผมรับหมดเลยนะ ใครให้อะไรมา นี่ครับ รับมาได้หนึ่งตัวนะทุกคน หลังจากที่ตกมาสักพัก mythic ก็โผล่มาสักตัวแล้วนะครับ เป็นมอซาโซรัสใช่ไหมตัวเนี้ย นี่ครับกำลังดึงขึ้นมานะครับ ทุกคน ตอนนี้เพื่อนตกปลาก็ได้ไปอีกหนึ่งคนนะครับกำลังไปแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งคนมานะครับ คนนี้ก็มาขอปลาอีกแล้วนะทุกคน นี่ how โบ how many make you got นะครับ โอ้โหเขาถามว่าฉลามผมมีอยู่กี่ตัวนะฉลามเมกาโลดอนอะ โอ้โหเฮ้ย จะขอเมกาโลดอนกันอย่างเดียวนะไม่ได้ฟาร์มเลยผม ตอนนี้ก็ตกประมาณหกสิบกว่าตัวแล้วนะทุกคนหลังจากที่นอกเรื่องมานานนะครับทุกคนตอนนี้ก็ผมก็ขึ้นมาหนึ่งเวลแล้วนะครับกับการตกหกสิบตัวที่เจ็ดสิบขึ้นมานะครับตัวนี้เป็น เฮลิคอปเตอร์นะครับกับบวกที่ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนนี่เยอะมากๆเลยเฮลิคอปเตอร์ตัวที่สองก็ได้มาแล้วนะครับนี่ครับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ พี เลยนะครับทุกคน ทำไมถึงเยอะนะครับเพราะว่าผมใช้เคเวอร์นะครับนี่ครับดึงมันขึ้นมานะฮะดึงมันดึงมันขึ้นมา มา เรียบร้อยนะครับ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ พี นะครับตอนนี้เยอะมากๆเลยนะสำหรับผมแล้วตอนนี้ ไปครับฟาร์มกันรัวๆเลยทุกคนส่วนถ้าใครมีที่แนะนำที่แบบว่าได้ เอ็กซ์ พี เยอะๆหรือว่าเทคนิคการแบบว่าเก็บเวลเร็วๆนะครับก็บอกผมได้นะครับถ้าใครมีนะเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับทุกคนจะได้เวลไวๆปลา mythic ปลาหมึกตัวนี้นะครับได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะคนไปดูกันดีกว่า นี่ครับกำลังดึงมันขึ้นมาแล้วนะทุกคน ปลาหมึกก็ดิ้นนิดหน่อยนะ ดิ้นกว่าทุกตัวเลยไป รีบๆขึ้นมาได้แล้ว โอ้โห โอ้โหยื้อยื้อ ตอนนี้ผมตกมาได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดตัวแล้วนะ เวลก็เดี๋ยวดูเวลแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว นี่ครับโอ้โหเวลที่สองร้อยสี่สิบหกแล้วทุกคน เออ อี พี ของปลาหมึกตัวนี้ก็ได้มาที่ สองพันห้าร้อย อี พี นะครับ ไปกันครับยาวๆเลย ตกซะยากเลยแต่ให้ อี พี มาหน่อยนึงนะครับไปครับทุกคนเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับปลาหมึกมันตัวละ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ อี พี แต่ไอ้ สองพันห้าร้อย เมื่อกี้มันคือเฮลิคอปเตอร์นะครับผมย้อนคลิปมาเมื่อกี้โอ้โหมั่วเลยนะครับ เดี๋ยวผม ตกแบบรัวๆให้ทุกคนดูดีกว่านะไป ตอนนี้ก็ตกได้เกือบสองร้อยตัวแล้วนะครับกลับขึ้นมาสามเวลนะทุกคนตอนนี้เวลที่สองร้อยสี่สิบหกแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนหายไปหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ตกคนเดียวแบบเหงาๆเลย นี่ครับกำลังดึงมันขึ้นมา ฟันเดอะมิกนะครับหรือว่าฟันในฉลามฟันอะไรสักอย่างนี่แหละมัน ได้ อี พี ประมาณแปดร้อยนะครับแบบระดับดีเจนเหมือนกันนะ กับไอตัวนั่นนะไอตะขาบอะทุกคนตะขาบใต้น้ำปะ ประมาณนี้ นี่ครับตอนนี้ก็สองศูนย์เก้าแล้วนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าไปครับแล้วทุกคนคิดว่าผมตอนจบคลิปเนี่ยจะได้มากี่เวลครับตอนแรกมีสองสี่สามนะครับตอนนี้ขึ้นมาสองเป็นสองสี่หกแล้วทุกคนขึ้นมาสามเวลเองนะครับตกมาเป็นชั่วโมงแล้วสงสัยผมต้องไปซื้อ อี พี คูณสองแล้วแหละมั้ง โอเคครับเดี๋ยวเราไปตกกันยาวๆเลยไป โอ้โหตกจนท้อแล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมได้มาที่สองสี่เออสองเก้าเก้าตัวแล้วนะทุกคน ตัวที่สามร้อยกำลังขึ้นมานะครับ กับเวลที่สองสี่แปดนะครับ ขึ้นมากี่เวลเนี่ย ตอนแรกมี สองสี่สาม ขึ้นมาห้าเวลนะครับทุกคน โอ้โห นานมากทุกคน สองสาม ชั่วโมงเลยนะที่ผมทำเนี่ย ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้า แล้วก็จะ ห้าร้อย ที่กี่ อี พี ทุกคนก็ไปดูได้นะครับ ผมว่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเงิน สิบ ล้านผมก็ยังไม่ได้หา หาให้มันครบเลยนะครับทุกคน โอ้โห ท้อหมดแล้ว ภารกิจที่เต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปแล้วนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว ไปกัน ไป